สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 12 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเดลี่เมลเผยสิงห์เอาอย่างแน่นอนโอซีเมนในช่วงซัมเมอร์นี้ตัดหน้าทุกสโมสรโดยเฉพาะแมนยูโดยเดลี่เมลสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวว่าช็อตบุรีเจ้าของสโมสรเชลซีอนุมัติงบในการคว้าตัวของวิกเตอร์โอซิเมนก่อนหน้านาโปลีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานที่ทางด้านของมาริซิโอ โปเชตติโนต้องต่อสู้กับผลงานอันยากลำบากในช่วงซีซั่นนี้ และก็กำลังมองหาการเสริมทีมเพื่อจะเพิ่มเติมในช่วงตลาดเดือนมกราคมแม้ว่าทีมจะใช้เงินไปแล้วมากกว่า 1.3 พันล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขาย 4 รอบที่ผ่านมา ซึ่งปัญหาที่ทางพอชมองในตอนนี้ก็คือกองหน้าหลังจากที่โชคร้ายเสียคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนโกที่เจ็บตั้งแต่ก่อนจะเปิดซีซั่นทำให้ทีมต้องพึ่งพานิโคลัส แจ็กสันอย่างหนักนะฮะซึ่งไม่สามารถทำได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้ด้วยซึ่งโอซิเมนก็คือเป้าหมายหลักที่เป็นข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาแม้ว่านักเตะจะเพิ่งต่อสัญญาใหม่แต่การรายงานข่าวระบุเลยนะว่ามีการใส่ค่าฉีกสัญญาเอาไว้จำนวนอยู่ที่103ล้านปอนด์ซึ่งไม่ใช่ปัญหาสำหรับทางเชลซีที่จะจ่ายไว้ อย่างไรก็ตามการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เนื่องจากนักเตะมีภารกิจรับใช้ทีมชาติไนจีเรียทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในขณะที่ตัวนักเตะเองก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าตัดหน้าทุกทีมในทุกสโมสรเลยก็ว่าได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมอร์สันชี้ผีต้องชนะไก่หากหวังท็อปโฟร์ในครั้งนี้นะ โดยงานนี้ทางด้านของพอลเมอร์สันอดีตมิดฟิลด์คนดังชี้ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะต้องเอาชนะสเปอร์ให้จงได้ในเกมช่วงวันอาทิตย์นี้หากหวังที่จะมีโอกาสนะฮะในการคว้าท็อปโฟร์ในรายการนี้โดยปัจจุบันปีศาจแดงอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนด้วยการมีแต้มตามหลังอาร์เซนอล ทีมอันดับที่ 4 อยู่มากถึง 9 แต้มและก็ตามหงหลังไก่เดือทองนะฮะทีมอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนอยู่ 8 แต้มซึ่งทางเมอร์สันเองนั้นมองว่าเอริกเชนฮากหวังจะพาทีมจบท็อปโฟร์และต้องชนะในเกมวันอาทิตย์นี้ให้ได้สถานเดียวเท่านั้นโดยถ้าทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะได้พวกเขานั้นจะแซงอาร์เซนอลในตารางคะแนนนั่นหมายความว่ากุนเซอร์จะหลุดจากท็อปโฟร์เมอร์สันได้กล่าวกับทางสปอร์ตชิต้าเมื่อสัปดาห์ก่อนทีมของมิเกลอาร์เตต้าเก็บชัยชนะต่อเนื่องและก็เป็นจ่าฝูงแต่ว่าเขาอาจจะหลุดมาอันดับที่ 5 เมื่อจบเกมในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งมันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากในทางกลับกันแมนเชสเตอร์ตามหลังอาร์เซนอล 9 แต้มและต้องต่อสู้อย่างยากลำบากในการคว้าตั๋วในการเล่นแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าพวกเขาต้องเอาชนะเกมนี้เพื่อจะมีโอกาสจบท็อปโฟร์แต่พวกเขาขาดความสม่ำเสมอในช่วงซีซั่นนี้ไปมันยากที่จะคาดเดาว่าแมนยูจะได้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือพวกเขาเนี่ยมักจะแสดงผลงานออกมาเมื่อหลังพิงฝาผมคาดการณ์ว่าเกมนี้จะมีประตูมากมายเกิดขึ้นและคงตกใจมากหากไม่มีประตูดังนั้นผมฟันธงที่สกอร์ 2-2 เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องไงซัตตันมองเทนฮากไม่ได้อยู่คุมผีในช่วงซีซั่นหน้านะโดยคริสซัตตันอดีตกองหน้าคนดังมองว่าเอริกเทนฮากอาจจะไปไม่รอดกับทางแมนยูหากว่าผลงานจะยังเป็นแบบนี้ต่อไปนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์เปิดตัวซีซั่นแรกอย่างน่าประทับใจด้วยการพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครอบครองได้ถือเป็นแชมป์รายการเมเจอร์ครั้งแรกในรอบ 6 ปีของสโมสรเลยก็ว่าได้อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ผลงานของทีมย่ำแย่มากเลยนะโดยเฉพาะรูปแบบการเล่นที่โดนวิจารณ์อย่างหนักรวมถึงเรื่องของปัญหากับทางเจดอนซานโชที่ล่าสุดนั้นโดนปล่อยให้กับทางดอร์ทมุนด์ยืมตัวไปในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้สตันกล่าวได้ว่าผมสงสัยว่าซานโชอาจจะอยู่ได้นานกว่าเทนฮากที่แมนยูสตันได้กล่าวกับทางเดลี่เมลมันจบลงแบบนี้แต่ผมตะเกียดใจแล้วว่าเขาจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์เมื่อจบฤดูกาลนะและถ้าผลงานของเทนฮากยังเป็นแบบนี้ต่อไปผมมองได้เลยว่าเขานั้นอาจจะออกจากทีมไปหลังจากฤดูกาลนี้ก็เป็นได้สำหรับทางผมเกมถัดไปนั้นแมนยูจะลงเล่นในบ้านเจอกับทางสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าซัตตันนั้นจะ คำนวณ มองอนาคตของแมนยูได้ถูกต้องหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงงานนี้เพื่อนแท้2แข้งแมนยูร่วมยินดีเจดอนซานโชซบดอร์ทมุนด์นะ โดย2นักเตะแมนยูร่วมกล่าวลากับทางเจดอนซานโชหลังสตาร์อิงลิชตกลงจะย้ายกลับสู่ดอร์ทมุนด์อดีตสโมสรในบุนเดสลีกาแบบยืมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อพฤหัสบดีที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาซานโชเปิดตัวกับสโมสรเก่าอย่างเป็นทางการแล้วขณะที่แมนยูเองนั้นโพสต์ IG เผยถึงการย้ายทีมของพ่อค้าแข้งในวัย 23 ปีพร้อมอวยพรให้เขาโชคดีเราสามารถยืนยันได้เลยนะว่าเจดอนซานโชเนี่ยย้ายไปร่วมกับทางดอร์ทมุนด์แล้วด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ขอให้โชคดีในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่น 2023 นะเจดอนซานโช ต่อโพสต์ดังกล่าวสาวกเรดอาร์มี่สังเกตเห็นนะว่าสตาร์ของทีมแค่2รายที่กดไลค์ก็คือมาคัส อาร์แรดฟอร์ดซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทกับทางซานโชมาหลายปีแล้วแถมเป็นกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่เผยได้ว่าจะย้ายมาร่วมทีมแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย นอกจากนี้ทางก็มีอารมณ์วิสก้าเป็นอีกรายที่กดไลค์หลังเคยร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของจอห์นวอลนักบาสเกตบอล NBA ร่วมกับทางซานโชช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนนะอย่างไรก็ตามนักเตะผีแดงหลายรายเนี่ยพยายามจะกระตุ้นให้ซานโชขอโทษเอริกเทนฮากทั้งแรดฟอร์ดเองและก็ลุคชอเองรวมทั้งอดีตกัปตันของสโมสรแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่เจ้าตัวนั้นดันปฏิเสธในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไม่ใช่คริสเตียโน่ โรนัลโดอดีตแข้งแมนยูชี้อาริอาโนกานาโชและไม้คล้ายใครกันแน่ โดยทางพอลอินส์อดีตกองกลางทีมแมนยูออกโรงชี้อาเรอันโดกานาโชไม่ได้มีลีลาการเล่นเหมือนกับทางคริสเตียโน โรนัลโดแต่สไตล์ของเจ้าหนูอาร์เจนไตน์รายนี้ใกล้เคียงกับตำนานอีกรายของปีศาจแดงมากกว่านะโดยกานาโชแจ้งเกิดกับทางแมนยูได้อย่างเต็มตัวแล้วโดยที่ซีซั่นนี้ปีกทีมชาติอาร์เจนตินายิงประตูให้กับทางต้นสังกัดไปแล้ว 5 ลูกรวมถึงลูกตีลังกายิงในถล่มเกมถล่มเอฟเวอร์ตันไป 3-0 เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยเชื่อกันว่ามีโอกาสที่ประตูนี้จะได้รางวัลประตูยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นขณะเดียวกันเองกานาโชก็ไม่ปิดบังนะว่ามี CR7 เป็นไอดอลขณะที่สาวกปีศาจแดงก็พากันตะโกนคำว่าวีว่าโรนัลโดในทุกๆครั้งที่ปีกวัยรุ่นรายนี้ได้สัมผัสบอลแต่ว่าอินช์มองว่าเขามีลีลาการเล่นที่จะเป็นไรอันกิกคนต่อไปมากกว่าที่จะเป็นโรนัลโดคนใหม่ซะอีกนะ ลืมประตูที่เหลือเชื่อของอาเลอันโดกานาโชในเกมกับเอฟเวอร์ตันไปได้เลยจุดเด่นที่แท้จริงของเขาเป็นตอนที่เขาได้บอลความคิดแรกก็คือเขาต้องการจะพาบอลหนีคู่แข่งสักหนึ่งรายเขาพยายามลากบอลหนีผู้คนเสมอซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาเขาเหมือนกิกส์แต่ตอนที่เขาได้ครองบอลความคิดแรกนั้นของเขาเหมือนผุดขึ้นมาในใจของเขาก็คือต้องพยายามเอาชนะใครสักคนให้จงได้เขามีบุคลิกภาพแบบนี้เขาเล่นได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจและก็ทำให้แฟนฟุตบอลนะฮะผุดลุกผุดนั่งผมคิดว่าเขามีอนาคตที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนขณะเดียวกันแล้วอินช์เองก็กระตุ้นให้กานาโชพยายามยิงประตูเพิ่มและทำงานอย่างหนักให้เหมือนกับเอริกคันโตนาอดีตสตาร์เฟรนช์แมนในครั้งนี้ผมอยากจะเห็นเขายิงประตูมากกว่านี้แต่เขายังเด็กไปและก็สามารถพัฒนาได้อีกเยอะผมจำตอนที่ผมเล่นร่วมกับทางเอริกได้และเขาเลิกซ้อมตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อจะหันไปทุ่มเทในการใช้เท้าข้างที่เขาไม่ถนัดในการยิงประตูเขาทำแบบนี้ทุกวันมันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะเห็นจากเด็กหนุ่มกับการซ้อมจุดบกพร่องของคุณเองและก็ทำให้ตนเองนั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นหากเขาทำได้เราจะเป็นนักเตะคนสำคัญของแมนยูไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกตาลุกวาวโยชัวคิมิชเล็งซิ่งบาเยิร์นมิวนิกช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการนี้นักข่าวดังปูดนะฮะโยชัวคิมิชนะฮะมิดฟิลด์ดาวเด่นบาเยิร์นมิวนิกมีความเป็นไปได้ที่จะเลือกย้ายทีมหลังจบซีซั่นนี้โดยมีเป้าหมายอยู่ที่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ลาลิก้าสเปนโดยทางโยชัวคิมิชกองกลางคนสำคัญของทางบาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรลูกหนังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไม่ปิดโอกาสที่จะอำลาถิ่นอาริอันช์อารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางฟลอเรียนแพชเชนเบิร์กผู้สื่อข่าวสายฟุตบอลเมืองเบียร์เมื่อวันพุธที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาโดยแพชเชนเบิร์กระบุเลยนะว่าส่วนตัวแล้วคิมมิชเองก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากที่ยังไม่มีการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่โดยปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญากับทางเสือใต้เพียงแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ 2025 หลังจบฤดูกาลนี้เพียงแค่เท่านั้น นอกจากนี้นักข่าวดังที่สังกัดของสกายเยอรมนีเสริมนะว่าปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่เมืองน้ำหอมเป็นสโมสรที่อยากได้ตัวคิมมิชแต่ยังไม่มีการเปิดฉากเจรจาเป็นเรื่องเป็นราวขณะที่ทางแครี่เฮาส์นะฮะอีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวแถวหน้าของวงการลูกหนังของเมืองเบียร์เปิดเผยนะว่าคิมมิชเองนั้นกำลังได้รับความสนใจจากทางเปเชจริงแต่ตัวนักเตะอยากจะย้ายไปโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ลาลิกาสเปนในครั้งนี้มากกว่าเลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ